คิดได้ไปเป็นเด้อพี่น้องเด้อ คิดได้ไปเป็นครับ พบกับบ่าวทิอีกแล้วครับ เราจะมาพูดจา หัดพูดหัดจาภาษาลาวยางชุมน้อยนะครับ ภาษาลาวยางชุมครับ ครับ มื้อนี้มาเห็นกกกะยอมบานหอมครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ออนซอนเนาะ ออนซอน ดอกพะยอม มื้อนี้สิมาว่าพาเว้าคำที่เกี่ยวกับตัว พ เนาะ ตัว พ แต่แม่นทางฝั่ง สปป.ลาว ก็ว่า พ ภู ว่ะ ไทยนี่ก็จะเป็น พ พานนะ พ พาน
กดติดตาม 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 กดไลค์ กดแชร์บ่าวทิแน่เด้อ พ้อคลิปใหม่ๆ ที่ภูมิใจเสนอ ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณหลายๆ
ครับ เอาคำแรกครับ คำแรกวันนี้ คำว่าพะยอม พะยอมเนี่ย ออกเสียงว่า พะยอม พะยอม แต่ที่จริงแล้วนี่มันจะมีคำที่ใช้เรียกนะครับ จะมีกะยอม หรือขะยอมก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวยอมเนี่ยจะออกเสียงออกนาสิก ออกฮูดังครับ ยอม ยอม <laughs> กะยอม พะยอมนะครับ เอาคำต่อไปเด้อ คำต่อไปครับ พี้ พี้ พี้นี่ก็คือ นี่นะ นี่ คือพูดถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้มือ อยู่ในทางเดียวกัน เรียกว่าทางพี้ ทางพี้ก็คือทางนี้ ก็จะคู่คำว่า พุ่น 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 พุ่นก็คือทางโน้นนะ ของสิ่งโน้น ของหยังล่ะ อะไรล่ะนั่น มันอยู่ไหนล่ะนั่น อยู่ทางพู้น อยู่ทางพุ้น อยู่ทางพุ้น ก็คืออยู่ทางโน้นนะ คำต่อไปครับ คำต่อไป คำว่า พ้อ พ่อนี่ออกเสียงแบบลาวยางชุมก็สิว่า พอ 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 หรืออีพอนะ อีพอ อีแม่เนาะ พอ ถ้าเป็นพ่อ คำต่อไป พ่อ นะ พอแล้ว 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 พอแล้วละนะ พอแล้วนะ อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ น่าบันทึกไว้เนาะ คือคำว่าเพอะ โอ้ย ดอกกะยอมหอมแฮงพี่น้อง ลมพัดมาอย่างดีเลย คำว่าเพอะนะ เพอะ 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 เพอะนี่น่าจะมีจากสองความหมายนะครับ เพอะคำหนึ่งก็คือหมายเอาอะไรไปสุมไปวางนะครับ ให้มันครอบ โดยเฉพาะเอากิ่งไม้ที่ตัดแล้วไปเพอะไว้นะ ไปวางไว้ ไปกองสุมไว้ ส่วนคำว่าเพอะ เว้าเพอะ เพอะคำนี้คือพูดไม่สุภาพ พูดจาหยาบคาย หยาบโลนนี่ พูดจาเกี่ยวกับอวัยวะเพศอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าเว้าเพอะนะ ส่วนใหญ่เว้าเพอะแบบคนมักเนี่ยคือการสอยหรือการลำนะ หมอลำที่ลำที่ใช้คำพูดสำนวนที่เกี่ยวกับการหยอก <laughs> การล้อเรื่องเพศนะ ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับ พวกที่ใช้คำเหล่านี้เรียกว่าใช้ภาษาเพอะ เว้าเพอะนะ แต่ก็มีคนนิยมนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เป็นค่านิยม เป็นความนิยมอย่างหนึ่งในสังคมในวัฒนธรรมลาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวฝั่งไหนนะครับ ลาวบ้านไหน ลาวยางชุมน้อยก็เหมือนกันครับ วันนี้โชคดีครับ มาเห็นต้นพะยอมบานในเมืองอุบลครับ ก็ถ้าพูดลาวยางชุมนะครับ ทำให้เรารู้จักภาษาของพ่อของแม่ปู่ย่าเพิ่มเติมยังไงมีประโยชน์ ช่วยติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็จะดีมากเลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ เอา พบกับบ่าวทิได้ใหม่ครับ ในคลิปต่อไป คิดได้ไปเป็นครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็นครับ